กระท้อนแช่อิ่มน้ำปลา ใครเคยทานไหมคะ วันนี้คุณพรจะนำเสนอให้ดูค่ะ ง่ายๆเลยวันนี้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวประมาณ1ถ้วยน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็น้ำปลาก็1ถ้วยน้ำจิ้มค่ะ เตรียมให้พร้อมนะคะ แล้วก็เกลือประมาณปลายช้อนค่ะ แล้วก็ต้มจนสุกจนเดือดแบบนี้ค่ะ แล้วก็รอปิดน้ำไว้ให้เย็นๆก่อนค่อยมาเทนะคะ อุ่นๆก็ได้ค่ะ เตรียมพร้อมแล้วเราก็มาใส่กระท้อนค่ะ กระท้อนเราก็สับเป็นชิ้นๆ แล้วก็บีบให้มันแบนค่ะ เสร็จแล้วน้ำเย็นอุ่นแล้วเราก็มาเทใส่กระท้อนได้เลยเจ้า แบบนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ใส่ตู้เย็นค่ะ พรุ่งนี้เราค่อยมากินค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า